วันนี้ขอพามาคุยในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าระบบเบนซินแล้วกันนะครับ หลายคนก็สอบถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการบำรุงรักษาและการใช้งานนะครับ ว่าลูกพี่ไอ้น้องนะฮะ ซื้อไปใช้งานแล้วต้อง ปรับเปลี่ยนต้องดูแลต้องอะไรบ้างนะครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยแน่นอนครับไดนาโมส่วนใหญ่เขาจะมีแปรงถ่านอยู่ตรงที่หัวนะครับ อันนั้นเราก็ต้องไป ยุ่งนะครับพอเราซื้อไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูแลมันตามมาเลยคือเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ น้ำมันเครื่องนะครับ นะฮะตรงนี้คือน้ำมันเครื่องนะครับผมที่เราจะเติมเข้าไป นะครับผม เดี๋ยวก็เช็คอันนี้มีนะครับมีมีเยอะเลยเดี๋ยวผมเปิดเยอะไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมันไหล <laughs> ไหลลงพาเลทนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับมันถ่ายให้ดูกันเร็วๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะการดูรักษานี่คือเราต้องต้องเช็คดูว่ามันดำไหม มันแห้งต่ำต่ำกว่ามาตรฐานไหม นะครับผมถ้ามันแห้งหรือว่ามันดำเนี่ย เราควรที่เปลี่ยนถ่ายนะครับผม การเปลี่ยนถ่ายก็คือว่าเราเปิดตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะ เปิดน็อตตัวนี้น้ำมันเก่าก็จะออกมานะครับผมแล้วเราก็เอ่อเปิดฝาจุกไว้นี่แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้มันออกมาให้หมดก่อนนะครับเราก็เติมเข้าไปในตรงนี้ นะครับผมตัวเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะมีเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ท่านเห็นไหม ไอ เนี่ยข้างในเนี่ยไอเหลืองๆเนี่ยนี่คือเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องหากน้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับผมหรือว่าต่ำมาตรฐานเนี่ย มันก็ทำให้เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับหลายคนบอกว่าเติมน้ำมันเชื้อเพลิงมาแล้วทำไมเครื่องไม่ติดเนี่ยบางทีท่านต้องเช็คนะครับว่าน้ำมันเครื่องที่มีอยู่ในตัวเครื่องเนี่ยมันเพียงพอ เท่ากับเซ็นเซอร์ที่เขาตั้งไว้หรือเปล่านะครับผม อ่าตัวต่อมาก็คือกรองอากาศและฟิลเตอร์ครับ นี่คือกรองอากาศของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน เออจะขอถอดนะ ก็ยากพอสมควรแหละ นะฮะหลายคนซื้อไปแล้วไม่ค่อยได้ดูแลตรงนี้นะครับผมแทบจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเกิดอาการน้ำมันสะดุดบ้างนะครับผมเครื่องเร่งไม่ขึ้นบ้างนะครับผมปัญหาเกิดจากกรองอากาศอุดตันนะครับผม นี่นี่คือเขาจะมีฟองน้ำแบบฟิลเตอร์แบบนี้ครับเราก็แกะออกมานะครับผมไอตัวฟองน้ำเนี่ยหากใครจะ ดี ไอ วาย ใช้หากมันเกิดอายุเสื่อมถอยเนี่ยจะเอา ดี ไอ วาย เอาฟองน้ำอะไรที่มันมีความเหนียวหน่อยเอามาตัดและแปะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะไม่ยากแต่ถ้าเป็นฟองน้ำตัวเดิมๆหรือว่าตัวกรองตัวเดิมๆจากโรงงานเนี่ยสามารถสั่งได้ในเพจของ Rowel นะฮะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะฮะ นี่ผมเปิดให้ดูแบบจะๆเลยนะฮะท่านผู้ชม อย่าลืมเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะ ทำไมใส่ยากจังมือเดียวเนี่ย อ่าโอเคได้ละ อ่า อ่าแล้วหลักๆก็จะมีประมาณเท่านี้ครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าระบบเบนซินคือน้ำมันเครื่องและกรองอากาศ นะครับผมสายเสยหรือว่าพวกอันนี้ก็ดูบ้างก็ได้นะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นสายคันเร่งนะครับผม แล้วถ้าเป็นของ Rowel หรือว่าฮุนไดเนี่ย เขาจะมีตารางนะครับผมเกี่ยวกับการบำรุงการบำรุงรักษาเครื่องปั่นไฟดีเซลเออเบนซินโทษผิด นะครับหนึ่งก็จะมีการตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องก่อนใช้งาน นะครับผมนี่ว่ากันไปนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็หลังจากที่ลูกค้าซื้อไปยี่สิบโมงยี่สิบชั่วโมงแรกก็ควรที่จะเปลี่ยนเลยหลังจากนั้นก็เปลี่ยนทุกร้อยชั่วโมงหรือว่าห้าร้อยชั่วโมงว่ากันไปแล้วแต่การใช้งานนะครับผม การทำความสะอาดเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับผมนี่มีบอกหมดนะครับรายละเอียด ตรวจสอบความสะอาดของหัวเทียนนะครับผมบางทีเกิดการเผาไหม้ที่ไม่ค่อยดีนะครับเราก็ต้องเช็คเหมือนกันหัวเทียนนะครับหัวเทียนอยู่ตรงไหนหัวเทียนอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม เห็นไหมเอ่ย นี่ หัวเทียนอยู่ตรงนี้นะครับหัวเทียนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับส่วนในเรื่องของ ปรับวาล์ว ไอ ดี เสียนี่ไม่ต้องยุ่งก็ได้นะครับ แต่ก็สามารถเอามาให้เอ่อที่ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยท่านสามารถส่งเคลมไปที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน นะครับผม นี่ ไอตัววาล์ว ไอ ดี เสียจะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็แกะน็อตออกมาเนี่ยเปิดดูได้เช็คดูได้นะครับ ว่า วาล์วดีหรือเปล่านะครับน็อตสี่ตัวนะครับผมด้านบนนะครับเขียนคำว่า โอ เอช บี นะครับ โอเค การดูแลรักษาของเครื่องปั่นไฟก็มีประมาณเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ